ครับ น้ำตาลครับ ท้องใหญ่แฮงครับ ไปข้างสระน้ำครับ ตาลคนห่วย เออเอา เขาก็ปล่อยออกมาครับ ดี ดินดู เออ เอาเอา โอ้โห หนักครับเพราะเป็นเบา ครับ เหลืออีก ประมาณ บ่ถึงสิบมื้อครับ ลูกน้องน้ำตาลก็สิออกครับ อาการครับ เบิ่งครับ ท้องเพิ่นใหญ่แฮงครับ ลมเย็นดีครับยามมื้อเช้าครับ ครับ จับเบิ่งท้องครับ ท้องใหญ่แฮงครับ ดิ้นครับดิ้น ดิ้นอยู่ครับ น้ำตาลครับ ได้อีกบ่ถึงสิบมื้อครับ ใจเย็นๆครับ เอฟ ซี พี่น้องเฮาครับ ทาลูกน้ำตาลครับ ท้องใหญ่แฮงครับย่าง ย่างเริ่มสาลงแล้ว ครับ หลังจากตรวจเบิ่งท้องแล้วครับ เอาแล้วมาเลย เออ เอา โอ้ย มื้อนี้แดดดีครับ ยามมื้อเช้าครับสองมื้อแล้วครับหนาว มื้อนี้ไคแน่ครับแดดอ้าวอ้าวไปแล้วครับ ครับหลังจากมาได้สักพักหนึ่งก็เบาครับเบา ตาล ไปแล้วครับมารวยพาน้ำตาลไปครับ โล่งๆครับมื้อนี้บ่มีงัวคือเก่าครับ แดดประมาณนี้พอดีครับเพราะว่าบ่หนาวครับ ครับ หม้องนี้มีหยังบ่รู้ครับน้ำตาลมานี่ต้อง มาเฝ้านี่ซุมื้อครับ สงสัยสิมีรังนกครับ บ่ไปไสว่านี่น้ำตาล เออ อยู่ใกล้ๆครับ มารวย <laughs> ว่าสิเบิ่งน้ำตาลใกล้ๆก็บ่ได้ ครับเพราะว่านี่ครับน้ำตาลต้อง ต้องมีรังนกครับคาดว่าเพราะว่านกในนาหลายครับ แต่อยู่แต่เช้า <laughs> เออ สี สีนี่ ไปกับหญ้าเลยครับสีน้ำตาลครับ ไปแล้วครับ หม้องเก่าครับหม้องเพิ่นเคยกินหญ้าครับ ครับ เป็นฮ่มดีครับ เอาแล้วมาด้วยโอ้โห เออ แหลมจนว่าเมื่อยแย่เลยเอาไปอีกแล้ว ฮะ ตานวลเห็นหม้องไปครับ ครับ หญ้าเพิ่นมักครับหญ้าหม้องนี้ เอาแล้ว <laughs> มารวย ตาลมักหญ้า <laughs> ถ้ามารวยมัก มักแล่นครับ เห็นไดเมื่อย มารวยเมื่อยแอเลยอะ เออ เห็นเขากินก็อยากกินนำเขา เอา <laughs> ข้างฟ้าครับ กินเป็นเสียบครับน้ำตาล ท้องเพิ่นใหญ่แฮงครับ บวกกับอ้วนบ่ครับตอนนี้ เพราะว่าด้วยความว่า ท้องอะครับ เลยเบิ่งบวมๆครับ มารวย <laughs> งูเขาเจ้ากินหญ้า ครับสังเกตมั้ยครับ มันที่เรียกกินหย่อน ครับหลังจาก เข้าป่ากินหญ้าแล้วครับ น้ำตาลสิออกมาข้างนอกอ้าว <laughs> เอา เออเอาเอา <laughs> อากาศเพิ่นครับมารวยเข้าบ้านไปแล้วครับ เออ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  เออเป็นหยัง เออเอา <laughs> อากาศเนี่ยที่บ่เคยเห็น น้ำตาล เมื่อยครับเมื่อย ไกลครับ เอาอีกแล้ว <laughs> น้ำตาลอยู่ผู้เดียว มารวยเข้าบ้านไปแล้ว ครับยังอยู่ข้างป่าคือเก่าอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าน้ำตาลมันถึกหญ้าครับ อยากสิเล่นจักหน่อยแหน่ <laughs> น้ำตาล ได้ยินเสียงนกเลย <laughs> น้ำตาลครับ ป่านี่สินกหลายครับ ทานปะ ทนแล้ว ได้ยินเสียงครับ <laughs> ทางคุณ เขาเจ้าเห่าอะไรเลยครับน้ำตาลโลกเลกโลกเลก <laughs> อยากไป <laughs> เออ ครับ สู้ยาวนะครับมือนี้ <laughs> ใส่ใส่โซ่สองเส้นเลยครับต่อกันครับ สันแลนน้ำบ่ทันครับ น้ำตาลค่อนข้างสิไปเร็วครับ เอาอีกแล้ว <laughs> เบาอีกแล้ว <laughs> สู่ยาวครับ ครับ เข้าบ้านนะครับค่อนข้างสิเมื่อยน้ำตาลครับ อาการเศร้าครับ หัวครับ ท้องไงเหรอครับ ไงแห้งครับก็เลย เมื่อยไวครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิง บรรยากาศยามมื้อเช้าน้องน้ำตาลมารวยครับน้ำตาลใกล้สิคลอดแล้วครับเหลืออีกบ่กี่มื้อครับอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ